หมาป่าหลงฝูง EP นี้จะพาทุกคนไปเที่ยวในหน้าฝนกับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเที่ยวหน้าฝนยังไงไม่ให้โป๊ะที่เขาใหญ่ เมื่อเข้าสู่เขตเขาใหญ่ เราก็พบกับฝนในทันที แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าฝนไม่ตก เราคงมีโอกาสได้เห็นหมอกสวยๆแบบนี้ ครับต่อมาไม่นานนะครับ เราก็มาเจอที่เที่ยวแรกของเราเลยก็คือทอสคานาเขาใหญ่นั่นเอง เรียกได้ว่านะครับขับเข้ามาก็พบกับความใหญ่โตและสวยมากๆ แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ตอนที่เราไปเนี่ยทอสคานายังปิดอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทอสคานานะครับได้เปิดให้บริการปกติแล้วนะครับ ทีนี้ครับเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ที่พักของเรานะครับ ที่พักของเรานะครับชื่อว่าหน้าผาเขาใหญ่นะครับผม เข้ามาก็มีพี่ๆพนักงานนะครับ มาต้อนรับเรา พร้อมกับรูปปั้นคุณตาคุณยายที่กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆที่พักนะครับ ห้องพักจะแบ่งเป็นหลังๆ แยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งห้องของเรานี่ก็อยู่ตรงนู้นเลยห้องวิลล่า5นะครับ ซึ่ง signature ที่ห้องนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลย เนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องนะครับผมห้องของเรานะครับ จะเป็นกำแพงที่เป็นหินจริงๆนะครับ มีหน้าผาส่วนตัวด้วยในห้องนะครับ มีวิวสวยๆนะครับ ให้นั่งจิบชานะครับ อาหารเย็นของเรานะครับ และเราก็ขอต่อด้วยหมูกระทะด้วยนะครับผมกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ กินหมูกระทะไปดูวิวไปนะครับ รู้สึกดีมากๆเลย และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ แสงไฟสวยมากๆเลย พอตกกลางคืนนะครับ เราก็เห็นแสงไฟอีกแบบหนึ่งดูมีความลึกลับ น่าค้นหามากๆ การจัดไฟของที่นี่นะครับ เรียกได้ว่าจัดได้พอเหมาะและพอดีมากๆเลยครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ